The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน สิบ อันดับยูกิกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ถึง สิบ อันดับ แต่ว่ามันคือ เจ็ด อันดับไอเทมพันปี Millennium หรือว่า Millennium Items ก็เป็นสมบัติในตำนานที่สร้างจากเวทมนต์ในหนังสือ Millennium Spell Book นะ จากอดีตเลยเป็นหนังสือที่มีพลังในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีต แล้วก็มีพลังมหาศาลมากๆขนาดอัญเชิญเป็น key ในการอัญเชิญปีศาจโซกเนโครพาราเดสได้เลย ซึ่งตัวของโซกเนี่ยก็ได้สร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะอัญเชิญตัวมันได้ ซึ่งคิงฟาโรเนี่ยเขาก็ได้สร้างไอเทมหนึ่งขึ้นมาทั้ง เจ็ด ชิ้นจาก Millennium Spell Book เพื่อเอาไว้ต่อกรกับโซกถ้ามันจุติลงมาบนโลกนะ แต่กว่าที่ไอเทมทั้ง เจ็ด ชิ้นจะออกมาเนี่ยคิงฟาโรเขาก็ได้สังเวยผู้คนไปหลายเกือบร้อยคนเลยในการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ก็คือไอเทมในตำนานทั้ง เจ็ด Millennium Item แล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยไอเทมพันปี Millennium Items ที่อยู่บนหิน Millennium Stone เนี่ยก็ได้แยกออกจากกัน แล้วก็ไปมอบให้กับผู้คนในประวัติศาสตร์นะครับ รวมถึงพ่อของยูกิอาเทมหรือว่าฟาโรอาเทมด้วย คิงฟาโรอักนัมคานอน อักนัมคานอนก็จะถือครองตัวต่อพันปี Millennium Puzzle ส่วนแก๊งสามคนที่เป็นลูกน้องของพ่ออาเทมเนี่ยก็จะได้เป็นตัว Millennium Ring Millennium Rod แล้วก็ Millennium Scale ส่วนสร้อยคอพันปีเนี่ยจะอยู่กับนักบวชไอซิส Millennium Key จะอยู่กับชิมอนมูลันก็เป็นผู้ใช้เวทที่หน้าคล้ายๆกับปู่ของยูกินะ แล้วก็ Millennium Eyes จะอยู่กับอักนาดิน นี่คือประวัติศาสตร์ของ เจ็ด ไอเทมพันปีในอดีต แล้วก็ในปัจจุบันก็คือไทม์ไลน์หลักของ Duel Monster ภาคแรก อย่างมุโตยูกิเนี่ยเขาก็ได้ต่อตัวต่อพันปีสำเร็จ วิญญาณของฟาโรที่อยู่ในตัวต่อพันปี Millennium Puzzle เนี่ยก็ได้ออกมา แล้วก็ได้ใช้ร่างของมุโตยูกิเนี่ยเป็นร่างที่เขาเนี่ยจะได้มีตัวตนอยู่บนโลกนะ ในวันนี้เนี่ยเราจะไปพูดถึง เจ็ด ไอเทมพันปี แล้วก็ไปจัดอันดับไอเทมพันปีที่ผมชอบด้วย ว่าไอเทมพันปีไหนถ้ามันแบบได้มีตัวตนอยู่จริงๆบนโลกเนี่ยเราจะใช้อะไรบ้างเราจะใช้อันไหน ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้อะไร เจ็ด อันดับนี้ไปดูกันฮะ อันดับที่ เจ็ด Millennium Puzzle นี่เป็นไอเทมชิ้นแรกเลยที่ผมจัดให้มันอยู่อันดับที่ เจ็ด เลย ของพระเอกของเรื่อง Yu-Gi-Oh! ภาคแรก Duel Monster กับมุโตยูกิ แล้วก็ฟาโรอาเทมหนึ่งในคู่หูคู่ใจตัวฉันอีกคนหนึ่งของเขา ก็เป็นไอเทมพันปีที่ผนึกวิญญาณของฟาโรไว้ในตัวของตัวต่อพันปี คนที่ผนึกวิญญาณของเขาไว้เนี่ยก็เป็นตัวเขาเองนั่นแหละฟาโรห์อาเทมเป็นคนผนึกวิญญาณตัวเองเพื่อแลกกับการที่ชนะโซกในอดีตเมื่อ สามพัน ปีก่อนนะ ซึ่งพลังของตัวต่อพันปีชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็นพลังที่ค่อนข้าง base พื้นฐานทั่วไปนะฮะไม่ได้แบบเวอร์วังเหมือนกับตัวต่อชิ้นอื่นอีกหกชิ้นนะนะผมว่าไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ค่อนข้าง base เลยนะครับพลังของ puzzle เลยอย่างแรกเลยถ้าเราจะเอามาใช้เนี่ยคือเองจะต้องได้คู่หูแน่นอน <laughs> เพราะถ้าต่อสำเร็จเนี่ยที่มันจะยากมากแล้วเนี่ยเขาเคลมไว้ว่ายากมากๆเลยมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับของเล่นที่ออกมานะผมว่าในอนิเมะเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ละเอียดแล้วก็ยากกว่าของเล่นที่ออกมาในโลกจริงค่อนข้างเยอะแล้วก็ไอ้มุโตยูกิเนี่ยมันต่อสำเร็จไงเขาก็ได้คู่หูคู่ใจอย่างฟาโรห์อาเทมแล้วก็เป็นของชิ้นหนึ่งที่ถ้าใครแบบเกิดมาเพื่อเล่นการ์ดนะมันก็จะสามารถควบคุมเทพเจ้าอียิปต์โบราณได้ซึ่งนอกจากควบคุมเทพเจ้าอียิปต์โบราณได้แล้วเนี่ยเรายังมีเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ buff ตัวเองก็คือได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยคือความฉลาดเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เรียกกันว่าเป็น Millennium Item ที่มีพลังเยอะที่สุดแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาไอเทมพันปีทั้งหมดแต่เรื่องของเอฟเฟกต์หลักๆของมันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่อย่างที่บอกไปว่ามัน base พื้นฐานเลยแต่ก็แฝงมาด้วยความแบบแข็งแกร่งอะนะก็แน่นอนแหละนะครับมีตัวฉันอีกคนนึงด้วยและยูกิมันเก่งมากไงมันเป็น King Pharaoh เลยนะทุกคน แล้วอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยมันสามารถเรียกพลังหรือว่าเกมแห่งความมืดออกมาได้จากที่ฟาโรห์อาเทมใช้ในช่วงแรกที่ออกมาตอนที่แบบเป็นตัวตึงของวงการการ์ดเลยอะที่ก่อนจะภาค Duel Monster มันจะมีภาคศูนย์หรือภาคเขาเรียกว่าภาคอะไรผมจำชื่อภาคไม่ได้แล้วเป็นภาคที่ฟาโรห์ค่อนข้าง dark อะนะ <laughs> พลังของตัวต่อพันปีเนี่ยก็เลยใช้กับพวกโจโนะหรือว่าใช้กับพวกศัตรูที่ที่อาเทมเป็นคนต่อสู้ด้วยในภาคนั้น ถ้าใครอยากได้ตัวต่อพันปีเนี่ยก็จะได้สามอันเนี้ยแถมมาด้วยก็คือพลังแห่งความมืดตัวฉันอีกคนนึงแล้วก็การอัญเชิญเทพเจ้าผมเลยมองว่ามันเป็นไอเทมที่พระเอกอะใช้มันก็เก่งแหละแต่ถ้าผมใช้เนี่ยมันก็เป็นไอเทมธรรมดาทั่วไปเผลอๆต่อไม่ได้ด้วย <laughs> ตูไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นก็จัดให้มันอยู่อันดับที่เจ็ดในคลิปนี้เลยกับตัวต่อพันปี Millennium Puzzle อันดับที่หก Millennium Eye ไอเทมพันปีชิ้นนี้นี่ถ้าเราอยากได้จริงๆอะนะเราต้องสูญเสียตาข้างหนึ่งแบบถาวรเลยก็คือตาข้างไหนจะข้างซ้ายข้างขวาก็ต้องเสียถาวรเลยอย่างเช่นในอนิเมะเนี่ยตัวของเพกาซัสเจคอฟอร์ดหรือว่าตัวของอักนาดินเนี่ยก็เป็นพ่อของเซโตะใน สามพัน ปีก่อนเขาก็ยอมสูญเสียตาข้างหนึ่งนะเพื่อได้พลังอันยิ่งใหญ่มาแล้วก็เป็น key ในการอัญเชิญโซกด้วย หลังๆนะครับตาดวงนี้ Millennium Eye ดวงเนี้ยหลังๆนี่ถูกใช้ในทางที่ผิดด้วยนะครับของอักนาดินนะนะที่ใช้ ซึ่งคนที่ใช้ในอนิเมะในช่วงไทม์ไลน์หลักเนี่ยก็จะเป็นเปกาซัสเจคอฟอร์ดผู้สร้าง Duel Monster นะพลังของดวงตาพันปีชิ้นนี้เนี่ยจะมีพลังในการอ่านความคิดคนได้มองเข้าไปในจิตใจอ่านความคิดคนได้เลยแถมมีพลังในการผนึกวิญญาณเข้ากับการ์ดด้วยก็คือไม่ชอบขี้หน้าใครนี่ผนึกวิญญาณเข้าการ์ดแม่มเลยแล้วที่สำคัญเลยก็มองเห็นคนตายได้ด้วย ถ้าเป็นเกมการ์ดเนี่ยใครที่แบบชอบเล่นการ์ดมากๆเลยในชีวิตจริงคือชอบเล่นการ์ดก็สามารถมองคู่แข่งมองการ์ดบนมือมองสนามอีกฝ่ายได้หมดเลยแต่ถ้าใช้อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันเป็นการอ่านความคิดคนไงเห็นวิญญาณสัมผัสวิญญาณได้มองเห็นความทรงจำในอดีตได้ด้วยคือโกงนะครับโกงแบบโกงจัดนะเอฟเฟกต์ของดวงตาพันปีชิ้นนี้แต่ต้องแลกมากับตาข้างหนึ่งที่ต้องบอดถาวรถ้าโดนฉกไปจากตานี่ก็ จี จี easy นะครับซึ่งไอเทมพันปีชิ้นนี้ก็มีพลังเอฟเฟกต์ในการเริ่มเกมแห่งความมืดเหมือนกันนะเออคนไหนที่ยังไม่รู้นะว่าดวงตาพันปีเนี่ยก็ยังสามารถเริ่มเกมแห่งความมืดได้ก็เป็นไอเทมที่สามารถเรียกเกมแห่งความมืดหรือว่า Shadow Game ขึ้นมาได้ก็จะมีพลังในการสร้างการ์ด Duel Monster แล้วก็สร้างภาพลวงตาได้ด้วยแต่ที่ผมไม่ชอบให้มันอยู่อันดับที่หกเนี่ยเพราะว่าไม่อยากจะเสียตาข้างหนึ่ง <laughs> ตูกลัวถูกขโมยจากตาไปไงคือถ้าใครมีนี่โดนขโมยแน่นอนนะโดนปล้นแน่นอนมันไม่ได้ทำให้เราแบบมีชีวิตรอดนะ <laughs> โดนยิงดูเลยได้เนี่ยผมเลยมองว่า มันก็ยังตายได้อยู่นะแถมยังโดนขโมยดวงตาไปได้อีกก็เลยคิดว่า มันคงไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ในการเอามาใช้จริงๆได้อะนะถึงมันจะมองเห็นความคิดของคนได้ก็เถอะแต่ก็ไม่สามารถป้องกันมันได้อยู่ดีก็แค่มองเห็นได้นี่ก็เป็นอันดับที่หกเลยกับไอเทมพันปีชิ้นที่สองดวงตาพันปี Millennium Eye อันดับที่ห้า Millennium Scale นี่คือไอเทมพันปีที่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมพันปีเนี่ยที่อาจจะมีพลังแต่มันก็ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้แบบเป็นหลักอยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะมีประโยชน์กับบางคนไอเทมชิ้นนี้เพราะว่าไอเทมชิ้นเนี่ยจะมีพลังในการดูความมืดในจิตใจคนได้นะครับใครที่แบบมีความมืดเยอะๆเนี่ยก็ดูได้แล้วก็เป็นไอเทมที่สามารถฟิวชั่นได้กับปีศาจกับอะไรก็ได้นะครับแต่ก็เป็นการที่ฟิวชั่นในสมัยอียิปต์โบราณนะนะจากที่อนิเมะเขาบอกไว้นะครับถ้าอยู่ในโลกจริงมันก็คงไม่ได้ใช้แล้วแหละเอฟเฟกต์ที่สองเนี่ยมันก็คงดูได้แค่เอฟเฟกต์แรกก็คือดูความมืดในจิตใจหรือว่าชั่งน้ำหนักเอาว่าเฮ้ยไอเองเนี่ยเป็นตัวโกงหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวดีหรือว่าเป็นคนดีหรือคนชั่วนะซึ่งในอนิเมะเนี่ยคนที่ใช้ก็คือคาริมก็เป็นลูกน้องของคิงฟาโรด้วยหรือว่าพ่อของอาเทมอ่ะนะแต่ว่าคนที่ใช้แบบเป็นหลักเลยเนี่ยที่เราจะเห็นว่าเออไอเทมชิ้นเนี้ยมันมีประโยชน์แล้วก็มันเก่งมากๆก็คือบาคุระด้านมืดเนี่ยขโมยไปแล้วก็ใช้อัญเชิญเป็นกุญแจเลยในการอัญเชิญโซกแล้วยังสามารถจับฟิวชั่นกับเดียบาวได้ด้วยบาคุระเนี่ยจะใช้ไอเทมชิ้นนี้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะถ้ามันเอามาใช้ในโลกจริงนั่นแหละผมคิดว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยถ้าดูจากเอฟเฟกต์มาแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ที่สองมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเอฟเฟกต์แรกเนี่ยไอการชั่งน้ำหนักเนี่ยก็คงตำรวจนี่คืออย่างชอบนะหรือว่าพวกสืบสวนสอบสวนน่าจะอย่างชอบนะแต่ถ้าผมเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยผมคงคิดว่ามันคงไม่ต้องใช้ นะผมคิดว่าผมคงดูด้วยตาเนี่ยคงจะรู้แล้วว่าใครแบบคนดีคนชั่วนะก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ได้แบบทำงานหรือว่าใช้ในทางที่มันลึกซึ้งหรือมันต้องใช้รายละเอียดเยอะๆเนี่ยไอเทมชิ้นเนี้ยผมก็คงมองว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ในการใช้ชีวิตในโลกจริงอะนะก็เลยคิดว่าอันดับที่ห้าก็คงจะเองนั่นแหละแต่ผมมองว่ามันดีกว่าอันดับที่หกที่เราต้องเสียดวงตากับอันดับที่เจ็ดที่ไม่รู้ตูจะต่อได้หรือเปล่า <laughs> นะนี่คืออันดับที่ห้า Millennium Scale อันดับที่สี่ Millennium Ring หนึ่งในสุดยอดไอเทมพันปีที่เรียกได้ว่าถ้าเราใช้พลังของปีศาจที่อยู่ในไอเทมพันปีชิ้นนี้เนี่ยเราจะครอบครองโลกได้เลย แล้วคนที่ใช้ไอเทมพันปีชิ้นนี้เนี่ยอย่าง Millennium Ring เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมาฮาโดเป็นคนใช้นะก็เป็นมือขวาของฟาโรห์อาเทมเลยแล้วก็บรรพบุรุษของมาฮาโดเนี่ยหรือว่ามาหาดเนี่ยก็เป็นมือขวาของคิงฟาโรห์ด้วยเป็นไอเทมที่มีพลังเยอะเกือบที่สุดและในโลกของยูกิกับ Millennium Ring อันนี้พลังของ Millennium Ring เนี่ยอย่างแรกเลยมันสามารถเขาเรียกว่า target หรือว่าค้นหาสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่คล้ายๆกับเข็มทิศถ้าเปรียบง่ายก็คือเข็มทิศนั่นแหละ เป็นเข็มทิศในโลกของยูกินะอันนี้แถมมีเอฟเฟกต์ในการผนึกวิญญาณเข้ากับวัตถุด้วยก็คือนะใครที่ไม่ชอบหรือว่าหาการ์ดไม่ได้เนี่ยจากไอ้ Millennium Eye ที่แบบเราหาการ์ดผนึกไม่ได้เนี่ยเราใช้ไอเนี่ยผนึกลงสิ่งของลงอะไรได้เลยทุกอย่างเป็นสิ่งของหมดนะคงคอมคีย์บอร์ดผนึกลงสิ่งของแม่มได้เลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้แหละเอฟเฟกต์ที่สามนี่แหละคือเอฟเฟกต์ที่มันสามารถครองโลกของฟาโรห์หรือว่าครองโลกได้เลยก็คือพลังของโซกเนโครพาเดสแล้วก็ทริฟบาคูระหรือว่าจอมโจรบาคูระในตำนานทั้งสองวิญญาณเนี้ยจะมาอยู่ใน Millennium Ring อันนี้ถ้าเกิดว่า Millennium Puzzle เนี่ยมีวิญญาณของฟาโรห์อาเทมอยู่ Millennium Ring ก็จะมีวิญญาณของขั้วตรงข้ามเลยอย่างตัวโกงสุดยอดตัวโกงสองตัวบาคูระแล้วก็โซกก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่บาคูระเนี่ยเป็นเจ้าของในปัจจุบันนะคนใช้คนสุดท้ายก็คือบาคูระนั่นแหละแล้วก็กลายร่างเป็นโซกไงเป็นไอเทมพันปีที่ป่วนป่วนมากอะป่วนเนื้อเรื่องมาก <laughs> คือออกมานี่คือป่วนแบบเป็นเรียกได้ว่าเป็นอาวุธของตัวโกงที่สุดและสุดในเรื่องและแต่ถ้ามาใช้จริงๆได้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเราสามารถค้นหาสิ่งต่างๆได้ที่เราอยากจะได้เป็นเข็มทิศในโลกจริงที่ดีกว่าเข็มทิศในปัจจุบัน <laughs> นะแถมผนึกวิญญาณได้ด้วยนะครับคล้ายๆกับ Millennium Eye เลยเอฟเฟกต์เหมือนกันแค่แค่อันเนี้ยผนึกในสิ่งของมีพลังอัญเชิญโซกเลยนะ <laughs> โคตรเท่นะคือโซกมาแบบถล่มประเทศไทยหรือเปล่าหรือว่าถล่มโลกหรือเปล่านะครับนี่มันไคจูนี่ว่าแต่เงื่อนไขในการอัญเชิญโซกที่มีวิญญาณของมันแล้วเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังอัญเชิญไม่ได้อยู่ดีคือเราต้องไปหารวบรวมไอเทมพันปีคือของชิ้นหนึ่งไม่สามารถอัญเชิญโซกได้ต้องรวบรวมทั้งเจ็ดชิ้นก็ต้องเสียเวลาชีวิตไปอีกแถมแบบไม่รู้ไปอยู่ใครบ้าง ถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆอะนะ คือเราต้องแบบเสียเวลาชีวิตไปค่อนข้างเยอะในการรวบรวมไอเทมพันปีทั้งเจ็ดชิ้นนะนะ นี่มันพอร์ตตัวโกงชัดๆ แล้วเอฟเฟกต์อีกหนึ่งอย่างนะไม่พอแค่นั้นเลย ไอ้ Millennium Ring เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์นอกจากสามอย่างที่บอกไปแล้ว ยังมีเอฟเฟกต์ในการแยกวิญญาณของเจ้าของร่างเนี่ยออกเป็นสองส่วนได้ด้วย ก็คือออกทำไมก่อนสองส่วนเหมือนแบบตัวฉันอีกคนนึงไงล่ะเหมือนกันเหมือนกับ puzzle เลย แต่ว่าไม่ได้สิงร่างแต่เป็นการแยกวิญญาณตัวเองเนี่ยออกเป็นสองส่วน กับวงแหวนอันนี้ ใครที่จะเข้าสู่ด้านมืดเนี่ยเพราะว่าไอไอเทมชิ้นเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่มีความมืดสูงที่สุดและในบรรดาไอเทมพันปีทั้งหมด ใครที่ต้องการแบบเป็นตัวโกง <laughs> เป็นตัวโกงเป็นคนชั่วเนี่ยไอเทมชิ้นเนี้ยน่าจะตอบโจทย์มากๆเลย แต่คือผมเป็นคนดีไง เราคงไม่ต้องใช้หรอกเนาะไอไอเทมชิ้นเนี้ยไอ ring เนี่ย จริงๆแล้วผมจะแบบอยากให้มันอยู่อันดับที่เจ็ดแล้วก็ได้ เออแต่เกรงใจพลังมาหน่อย ไหนๆมันก็ปูมาแบบพลังมันสูงที่สุดแล้วด้านความมืดนะ ในเจ็ดไอเทมพันปีทั้งหมด ก็จัดให้มันอยู่อันดับที่สี่ไปกับ Millennium Ring อันดับที่สาม Millennium Key นี่คืออีกหนึ่งไอเทมที่ผมว่าเอฟเฟกต์ของไอเทมชิ้นนี้เรียกได้ว่าเก่งแล้วก็อาจจะใช้ประโยชน์ในปัจจุบันหรือว่าในโลกจริงได้เลย แล้วก็ในอนิเมะเนี่ยคนที่ครอบครองมันครั้งแรกเลย จะเป็นบรรพบุรุษของคุณปู่ของยูกิ ชิมอนมูรันนะ ก็เป็นตาแก่นะครับที่เป็นน่าจะเป็นผู้อาวุโสที่สุดและในบรรดาทั้งรุ่นพ่อแล้วก็มารุ่นอาเทม กุญแจแห่งสหัสวรรษหรือว่า Millennium Key เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์หรือว่ามีความสามารถในการเปิดเหมือนปลดล็อกดวงจิต หรือว่าจิตใจของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยได้เลย แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าตกแต่งห้องของจิตใจหรือว่าจิตใจของมนุษย์แต่ได้ จากคนดีเป็นคนชั่วคนชั่วเป็นคนดีเนี่ยได้หมดเลย ขอแค่เราเข้าไปในจิตใจเขาได้จาก Millennium Key แล้วก็สามารถตกแต่งหรือเพิ่มเติมอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับเป็น กึ่งกึ่งควบคุมจิตใจเหมือนกันนะเออทำให้อีกฝ่ายเป็นหุ่นเชิดเราก็ได้ แต่ถ้าดูอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นการดู memory อ่ะในจิตใจตรงนั้นว่าผ่านอะไรมาบ้างในอดีต เป็นภาพนึกคิดในจิตใจเลย ก็สามารถดูได้จาก Millennium Key อันนี้ นี่คือความโกงของ Millennium Key แถมมันจะมีเอฟเฟกต์ที่นอกจากการควบคุมจิตใจก็คือการหายตัวล่องหนด้วย แต่มันก็อยู่ในอนิเมะอะนะ ในมังงะมันไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราเอาเอฟเฟกต์ในอนิเมะมาใช้ได้ด้วยเนี่ย เฮ้ย มันไม่ธรรมดาเนี่ยไอ key ตัวนี้
Yeah, boy.
<laughs> การล่องหนอย่างนั้นนั่นแหละ โอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลย ในโลกจริงนี่คือล่องหนนี่อย่างชอบเนี่ยนี่มันผ้าคลุมแฮร์รี่หรือเปล่า มันดีกว่าเยอะ แถมเล็กกว่าด้วยนะครับไอเทมนะ หน้าตามันคล้ายๆกับไอ้นั่นเลยอ่ะ Monster Reborn เลยอ่ะไอ้ Millennium Key เนี่ย ตอนนี้ผมมองมันครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่า Monster Reborn ซึ่งมันก็เกือบๆมันก็ไม่ใช่อ่ะนะ เป็นไอเทมที่ถ้าอยู่ในมือคนชั่วก็ชั่วไปเลย แต่ถ้าอยู่ในมือคนดีก็ดีไปเลย เป็นพ่อพระเป็นพระเอกเลยนะทำให้คนชั่วเป็นคนดีเลย แต่ถ้าอยู่ในมือคนชั่วหรือคนไม่ดีเนี่ยก็ทำให้คนดีกลายเป็นตัวโกงไปเลย เป็นผู้ร้ายไปเลยยังได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอันดับที่สามนะ เป็นไอเทมที่ถ้าใช้ในโลกจริงเนี่ย มันใช้ได้กับทุกคนเลย ทุกอาชีพทุกคนคือใช้ Millennium Key ได้หมดเลย ถ้าใครที่ครอบครองมันอยู่นะ รวมถึงเราสามารถเปลี่ยนทุกคนเนี่ยให้มาซื้อ OPHTUS ได้ด้วย แว่นกรองแสงคุณภาพดีระดับโลกที่ใครหลายๆคนก็เลือกใช้ได้หมดนะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ใช้ได้ แล้วรุ่นที่ผมใช้เนี่ย Spitfire แว่นรุ่นใหม่จากทาง OPHTUS นะครับที่ทำจากวัสดุสุดพรีเมียมเลยนะใส่ไปไหนมาไหนใส่ทำอะไรยังได้ และใครที่สนใจเนี่ยบอกเลยบอกมาจากช่องผมนะครับช่องหมีน้อยก็ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทกันด้วยนะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับกับแว่นกรองแสงดีๆนะครับถ้าไม่ดีจริงไม่บอกต่อแน่นอนนะครับกับแว่นกรองแสง OPHTUS นะป้ายยาขนาดนี้ทุกวันต้องจัดสักหน่อยแล้วทุกคนอย่าลืมบอกมาจากช่องผมด้วยนะแล้วก็นี่ก็เป็น Millennium Key อันดับที่สามไอเทมพันปีสุดเทพอันดับที่สอง Millennium Necklace นี่คือสร้อยคอพันปีที่ waifu ของใครหลายๆคนใส่อยู่ก็คืออิจิสุอิสทาหรือไอซิสนั่นแหละก็เป็น waifu ของใครหลายๆคนนะเอฟเฟกต์ของสร้อยคอพันปีชิ้นนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ในการมองเห็นอนาคตมองเห็นอดีตแล้วก็ protect จากไอเทมพันปีชิ้นอื่นได้ถ้าใครสวมใส่สร้อยคอพันปีอยู่เนี่ยก็จะ protect ความสามารถจากไอเทมชิ้นอื่นที่จะมาโดนตัวเราได้เหมือนเป็นโล่ให้เราอะถ้าเราเจอกับไอเทมพันปีด้วยกันเองอะนะแต่ข้อดีที่ผมชอบมากๆเลยที่ให้มันอยู่อันดับที่สองในไอเทมพันปีเจ็ดอันดับนี้เลยก็คือการมองเห็นอดีตแล้วก็ในอนาคตนะแต่การมองเห็นในอนาคตเนี่ยจะเป็นอนาคตอันสั้นนะไม่ใช่อนาคตอันยาวที่แบบตูจะตายเมื่อไหร่มันมองเห็นไม่ได้แต่มันมองเห็นได้ในอนาคตอันสั้นว่าเราจะตายตอนใกล้ๆเนี่ยตอนไหนนะครับแต่ถ้ามันไม่มีบอกว่าเอ้ยตูจะตายตอนไหนเนี่ยก็คือเรายังไม่ตายตอนนี้แหละ <laughs> นะเพราะว่ามันมองเห็นอนาคตอันสั้นไงคือไอเทมชิ้นนี้ง่ายๆเลยจะมาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างนั้นน่ะเหรอเราจะรวยเป็นเศรษฐีในเวลาอันสั้นนะเราไม่ต้องทำงานเลยนะขอแค่ซื้อหวยทุกงวดถูกทุกงวด <laughs> นะ เราแบบนอนกินเล่นกินชิวๆนะครับเล่นกงเล่นกราฟเทรดกราฟนี่มองเห็นอนาคตได้ชิวๆถึงในอนิเมะเนี่ยมันจะมีคนที่มาทำลายหรือว่าแทรกแซงเอฟเฟกต์ของไอเทมพันปีชิ้นนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถแทรกแซงความคิดหรือว่าพลังของไอเทมพันปีสร้อยคอพันปีชิ้นนี้ได้ผมเลยคิดว่าโดยรวมเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยเห็นผลมากกว่าการถูกแทรกแซงถือว่าใช้คุ้มกว่านั่นแหละผมก็เลยยกให้มันอยู่อันดับที่สองเลยคือผมชอบมากๆนะเป็นสายแบบขี้เกียจไง <laughs> คิดว่าแบบจะนอนกินทำกินแล้วก็นี่แหละใส่สร้อยคอพันปีไว้นะครับมองเห็นว่าคนนี้ผ่านอะไรมาบ้างในอดีตเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่การมองเห็นจากจิตใจของ Millennium Key นะก็คือมองเห็นปุ๊บเนี่ยมองหน้าปุ๊บรู้เลยผ่านอะไรมาบ้างนะครับแต่ว่าการมองเห็นในอดีตเนี่ยมันจะย้อนกลับไปช่วงแบบช่วงไกลมากๆอ่ะ <laughs> คือช่วงสมัยโบราณได้เลยคือย้อนกลับไปถึงนั่นได้เลยนะถือว่าเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ดีมากๆถึงการย้อนอดีตอาจจะไม่ค่อยสำคัญในปัจจุบันก็ตามแต่เรื่องของการมองอนาคตในเวลาอันสั้นก็ถือว่าสำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของเราอยู่ดีถ้าเรารู้อนาคตอันสั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนหลายๆคนหลายๆเรื่องเนี่ยกลัวเรื่องอนาคตไง ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มันก็จะกลายเป็น Butterfly Effect ได้นะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่ถ้าเราใช้ดีๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยชิลได้เหมือนกัน ใครที่กลัวไอเทมพันปีชิ้นอื่นจะมาทำร้ายเราเนี่ย ไอเทมชิ้นนี้ protect ได้ ก็เป็นอันดับที่สองกับ Millennium Necklace อันดับที่หนึ่ง Millennium Rod นี่เป็นคทาพันปีที่ถือครองโดยมาลิกอิสตรา ตัวโกงแห่งวงการการ์ดเกมในภาคแรกเลย และในสมัยก่อนนะในแต่เดิมเนี่ย คนที่ถือครองคทาพันปีก็ไม่มีใครที่ไหน <laughs> นอกจากเซโตะนั่นแหละนะ นักบวชเซโตะหรือว่าเซโตะไคบะในปัจจุบัน เป็น Millennium Item ที่เรียกได้ว่าโกงที่สุดแล้วจากเอฟเฟกต์เนี่ยที่ผมคิดว่ามันโกงมากๆเลย ใน เจ็ด ไอเทมพันปีทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ใช้งานง่ายที่สุด ผมคิดว่าอย่างนั้น ก็เลยยกให้มันอยู่อันดับที่หนึ่งเลย ในคลิปนี้กับ Millennium Rod นะ เอฟเฟกต์ของ Millennium Rod เนี่ยหนึ่งเลยคือ Mind Control นะ ก็คือการควบคุมจิตใจ เหมือนกับเอฟเฟกต์ของ Millennium Key แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแบบเข้าไปอยู่ในจิตใจ แล้วก็สามารถตกแต่งเสียเวลาตรงนั้นได้ แต่เนี่ยคือการควบคุมจิตใจจริงๆนะครับ ที่เหมือนกับลูลูสอะเคยดูลูลูสไหม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์อีกหลายเอฟเฟกต์มากๆเลย แต่ว่าเอฟเฟกต์แต่ละอันเนี่ยก็คือเหมือนกับพวกตัวโกงใช้อ่ะ <laughs> จะมีการสื่อสารทางโทรจิตก็ได้นะ คุยโดยที่แบบไม่ต้องเห็นตัว ดูความทรงจำยังได้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้ ดูความทรงจำก็ได้ หลอกจิตใจคนอื่นแบบหลงชั่วหลงดีก็ได้ หรือว่าจะเป็นทำให้คนหมดสติยังได้เลยที่ใช้กับบาคุระหรือว่าใช้กับไมอะไรเงี้ยก็จะใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็หลอกว่าเออ มีสิ่งนั้นอยู่ตรงหน้าซึ่งจริงๆแล้วไม่มีก็ได้ เป็นคทาลวงตาที่ผมคิดว่ามันโกงแล้วมันชั่วร้ายมากๆนะครับเอ้ยจารย์หมีคนดีนี่หว่า
ไอ้เหี้ยแค่
<laughs> ตูลืมเลยนะแต่ว่าไม่ไม่ทันแล้วยกให้มันอยู่อันดับที่หนึ่งไปแล้ว คือเป็นไอเทมที่ถ้ามาใช้ในโลกจริงเนี่ยคือเปลี่ยนแบบครองโลกได้เลยอย่างสั้นอย่างง่าย แทนที่จะไปเอาโซกมาแบบครองโลกแต่ว่าแบบใช้แค่คทาพันปีเนี่ยก็ครองโลกได้แล้ว เอฟเฟกต์เหมือนตาของลูลูสในโคสกีอัสเลย ก็คือการควบคุมจิตใจ แล้วก็มีเกมแห่งความมืดด้วยเหมือนกับดวงตาพันปี แล้วก็ตัวต่อพันปี ก็คือสามารถกดเกมแห่งความมืดออกมาได้มาสู้ได้ แล้วไม่พอแค่นี้เนี่ย ถ้าเราแบบเฮ้ยมี monster วิญญาณแบบจากอียิปต์โบราณก็สามารถผนึกไว้ในซากหินแผ่นหินของศิลาได้ แต่ในชีวิตจริงมันคงไม่มีมอนต้อง monster ออกมาสู้หรอกมั้ง <laughs> ก็เอฟเฟกต์นี้คงไม่ได้ใช้ แต่การควบคุมจิตใจเนี่ย ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์หลักของคทาพันปีชิ้นนี้ นี่ก็เป็นอันดับที่หนึ่ง Millennium Rod โอเคครับผมนะครับ นั่นก็คือ เจ็ด ไอเทมในตำนานนะของยุคฟาโรห์ในสมัยแบบ สามพัน ปีก่อน หนึ่งพัน ปีก่อนเลย ในโลกของยูกิ Duel Monster หรือว่าโลกอื่นๆ บางภาคก็ยังพูดถึง เจ็ด ไอเทมพันปีอยู่ อย่างภาค จี เอ็กซ์ ก็ยังโยงเชื่อมกับ Duel Monster ได้ เป็น เจ็ด ไอเทมที่ผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะถือได้ ถ้าในอนิเมะ แต่ถ้าในโลกจริงถ้ามันออกมาได้เนี่ย คนที่จะถือครองมาเนี่ย คือเป็นคนที่น่าจะแบบมีพลังที่ยิ่งใหญ่นะ เพราะว่าพลังแต่ละอันของไอเทมพันปีเนี่ยมันเป็นพลังที่แบบไม่ใช่โลกปัจจุบันที่เราอยู่อ่ะมันคือเหมือนอีกโลกเปลี่ยนโลกอื่นไปเลยอ่ะ <laughs> ถึงเองจะได้ถือไอเทมอะไรเนี่ยผมว่ามันสำคัญแล้วก็ได้อะไรมันก็ดีไปหมดแหละแต่แค่ความดีมันก็มีความแย่อยู่อย่างเช่นไอดวงตาพันปีเราต้องเสียดวงตาไปข้างหนึ่งแต่ถ้าเราแบบเต็มใจรับได้มันก็ถือว่าเป็นไอเทมที่โกงเหมือนกัน ทั้งเจ็ดไอเทมเนี่ยโกงหมดเลยโอเคทุกคนนี่ก็คือเจ็ดไอเทมพันปี Millennium Items ที่ผมมาพูดในคลิปนี้นะครับทุกคนชอบไอเทมชิ้นไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปได้นะไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับกับสิบอันดับใครที่ชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมมาส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ววันในคลิปหน้ากับ Yu-Gi-Oh! สวัสดีครับผม